จดหมายจากหมู่บ้านฉบับที่ชอบมากที่สุด เลือกฉบับที่ 21 คนเดินขายลอตเตอรี่ที่โตเกียวโดม-ยักษ์เขียว ทีมสนับสนุน เรารู้สึกเหมือนกับคนที่เขียนจดหมายฉบับนี้เลยว่า พี่นินอยเป็นนักธุรกิจที่ทำธุรกิจรอบโลก เป็นนักเขียน และเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆ เป็นไอดอลของเราเลย แต่พี่นินอยก็ไม่เคยใช้สิทธิพิเศษใดๆเลย ทั้งๆที่พี่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากขนาดนี้ แต่กลับไม่มีหัวโขนใดๆ และถ้าได้เลือกได้ตัดสินใจทำอะไรแล้ว ก็ทำสุด พยายามเต็มที่ สู้ไม่ถอย แล้วสุดท้ายพี่ก็ได้ตั๋วใหม่จริงๆ ทำให้เราในฐานะผู้อ่านรู้สึกว่า พี่นินอยรับผิดชอบกับทุกเรื่องที่เลือก ไม่ทำให้เสียสักเรื่อง ทั้งเรื่องตั๋วและเรื่องซ้อมวิ่งมาราธอน ตรงนี้แหละที่เราทัชใจมากๆ และถ้าถามเราว่า อะไรคือหลักฐานของคำว่า นักพยายาม ก็คงจะเป็นพี่นินอยนี่แหละ คือหลักฐานที่ชัดที่สุดสำหรับเรา และอีกความรู้สึกหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็คือ เหมือนพี่นินอยหรือผู้เขียนกำลังบอกเราว่า ทำอะไรต้องทำให้ถึงที่สุดนะ ต้องไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะ ต่อให้เราทำแล้วไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ เราอาจจะเสียใจ แต่อย่างน้อยเราก็จะไม่เสียดาย เพราะเสียใจจากสิ่งที่ได้ทำเต็มที่แล้ว ก็คงจะดีกว่าเสียดายที่ไม่ได้สู้ หรือไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย ทำให้เราซึ่งเป็นผู้อ่าน ได้มีคำถามเกิดขึ้นกับตัวเองว่า บางเรื่องที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ เราทำมันไม่ได้จริงๆ หรือเรายังไม่ได้พยายามกันแน่